ครับพี่น้องมื้อนี้ลุยสานพาลุยพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปครับ ตอนนี้ก็ รักษาสุขภาพกันก็ได้ครับพี่น้องรักษาระยะห่าง ของสังคมครับ ซอยกันครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติครับพี่น้อง หมองใดชุมชนกับพ่ต้องไปครับนี่มาหาอยู่หากินที่แล้วครับหมองใดคนหลายกับพ่ต้องไป สู้ๆครับพี่น้อง เดินหยุดเชื้อเพื่อชาติครับสู้ๆครับอ้าวหา ไข่มดแดงก่อนครับมาเนี่ย มื่อนี้มากับพันหลักครับมากับเจ้าของร้านอาหารครับพันจอยครับพี่น้อง
นี่จอยนี่หัง เห็นไหม
น้องพี่น้อง โอ้ย พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่ครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บปวดเจ็บปวด เป็นผู้เห็ดครับพี่น้อง เบิ่งหมุนครับ ไข่ ขาวอักลากอยู่ครับพี่น้อง นี่แต่แนวเดียวครับ พอได้กินอยู่ครับหนีโควิดมาหาอยู่หากินทั้งสี่แหละครับพี่น้อง อยู่ละบ้านหลายมันเครียดครับ รักษาระยะห่างทางสังคมครับพี่น้องตอนเนี้ย มองในชุมชนก็บ่ต้องไปครับ ครับ นี่ก็ได้มาแน่แล้วครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ยไข่งามแล้วครับพี่น้องเบิ่ง โอ้สวัสดีครับไข่มดแดงโอ้ยกินก้อยไก่ก้อยไข่มดแดงน้ำกันได้ครับพี่น้อง
โอ้ย ไม่ติดสูง
ให้ขาวกันเนาะ
สูงว่ะเนาะ ต้นไม้มันสูง พี่เด้มองกลับรถแม่ลุงเหียน เจ้าขี้ว่าเตี้ยกลับรถ ว่าเจ้าว่าหนังกลับได้เหรอ ว่าเนี่ยกลับดีให้
ไม่ขาดว่ะ
พันหลักกำลังขมักเขม้นครับพี่น้อง
ลงไปทางเสียต้องกลับ ฟันขึ้นนั่นแล้ว ฟันขึ้นสวนเพิ่นแล้ว ดีล่ะเพิ่นอยู่กับแม่น้ำกับน้องน้ำใหญ่
นี่แหละครับ โอ้นี่แหละครับโควิด-19 นี่ให้คน นี่แหละครับหมดหมองไปก็หาอยู่หากินกันไปครับพี่น้อง งานกับบ่ดีครับพี่น้อง นี่พี่โกจอไร งั้นได้ช่วงอ้าว โอ้ หลายครับหลายพี่น้อง
แป้งแป้ง
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปครับ
แข็งๆแล้วนะ
หาอยู่หากินกันไปครับพี่น้อง หนีโควิด -19 ครับ ออกมาหากักตัวอยู่ในป่าไปครับ นี่แหละครับรักษาระยะห่างครับ2 เมตรขึ้นไปครับพี่น้องเบิ้งย่างกับย่างห่างกันเติบอยู่ นี่ครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติครับพี่น้อง เนี่ยมาแล้วก็มาเห็ดแล้วครับคัดไข่ออกครับบัด นี่ครับการคัดไข่มดแดงครับ โอ้ยออกมามีแต่ไข่ล้วนๆครับพี่น้อง โอ้ วิธีแยกไข่ครับ มันนี่ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ครับแม่บ้าน มาฮอดแล้วก็ซอยกันเฮ็ดครับ
ก็นั่น
นี่แหละครับรักษาระยะห่างครับเบิ่ง นั่งก็นั่งห่างกันอยู่ ซอยกันเฮ็ดครับไปหากับซอยกันหาครับพี่น้อง มาแล้วมีแต่ไข่ล้วนๆครับ ทางนั้นก็กำลัง คัดย่างขมักเขม้นครับพี่น้อง
ไข่อยู่
คัด หามาแล้วก็คัดนี่ครับวิธีคัดครับมีแต่ไข่ล้วนๆครับพี่น้องเบิ้ง งามครับบ่ครับพี่น้อง
งามงาม
แอกคัดไก่ผากครับพี่น้อง
เออ
พี่น้อง
ที่เอ็ดไปทางแผนกของเหรียญทางในพุ่นนะ
หนีโควิดเข้าป่า
มิดบ่มีหยังเลย
แหย่ไข่มดแดงครับกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ และรักษาระยะห่างทางสังคมครับพี่น้อง
ไม่หยังไก่ข่อยแท้
เข้าป่าอย่างเดียวครับพี่น้อง
ว่าระยะห่างมาหยัง
สู้ๆครับ เดี๋ยวฝันไล่กับผ่านไปครับ
ปิดหมดเลยบ่
ถือว่าเป็นฝันไล่ครับช่วงเนี้ย
นี่ตะโค้งป่าวานนะคะ
เอาคลิปนี้กับซ้ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
โค้งประวันบ่